กดลิงก์นะคะ แล้วก็จิ้มรูปหน้าคน ใส่ user ใส่อีเมล ใส่ password เรียบร้อย กดรูปหน้าคนอีกทีนะคะ เลือก user ที่มี DSCP พอเลือกเสร็จนะคะ ก็ออกหน้าไลน์แล้วก็กากบาทข้างบนขวามือค่ะ จิ้มไปปิด แล้วก็กดลิงก์อีกทีหนึ่ง แล้วก็กด Add to Cart สีเหลืองนะคะ ก็ไปกดรูปตะกร้าข้างบนค่ะ เห็นไหมคะ มีเลข1อยู่ กดที่เลข1ค่ะ แล้วก็กด Proceed to Check Out แล้วก็เลือกที่อยู่นะคะ ก็จะเลื่อนดูว่าอันเนี้ยเรากดไฮยา1ชุดใช้ coin แค่ 0.241 coin นะคะ บัญชีเรามียูโร0เรามี 11.3 DSCP กดสีฟ้าค่ะ รอให้ขึ้นเครื่องหมายถูกนะคะ อ่ะ ถูกหมดละ รอให้ถูกอีกทีนึง อันนี้ค่ะ อันนี้เราก็ปัดขึ้นนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ send to email view PDF เนี่ย อันเนี้ยที่เป็นรหัสคูปองค่ะ แคปหน้าจอส่งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ช้อปปิ้งเป็นอันเสร็จสิ้น แล้วหลังจากนั้นเราก็โอนเงินให้ที่อยู่เพื่อส่งของนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ